อีกแล้ว ใหญ่
เรียนจากผมสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านพิชิตชื่นบานและคณะนะครับ ในนามของสำนักงานก็ได้ เยี่ยมชมแล้วก็ ให้นโยบายนะครับ เรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็เรื่องโฉนดซึ่งเรื่องโฉนดก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ดีแล้ว นะครับที่มีนโยบายเนี่ยก็คงท่านจะกรุณาการสนับสนุนเพื่อให้การพัฒนามีประสิทธิภาพมาส่งต่อ ซึ่งสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าส่งต่อแต่ต้องมีประสิทธิภาพในการติดตามงานด้วยส่วนจะยากก็ไม่ยากกันต่อไปนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านรัฐมนตรีและคณะเบื้องต้นเท่านี้ครับก็
ที่ปรึกษา นะครับ ก็เวลานี้เมื่อ ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านกรุณาให้มาอยู่ใน จุดนี้นะครับ ก็ขออนุญาตว่าท่านรองปลัดเนี่ย ก็คิดว่าก็รู้จักกันนะครับ แล้วก็ ผมถือว่าผมมาวันนี้ ผมเข้าใจว่าท่านก็ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ และโดย ศักยภาพของสำนักนายกเนี่ยนะครับ มี หลายฝ่ายที่ร่วมกันตรวจสอบการกระทำทางการบริหารของราชการ มี หลายฝ่ายที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ หรือหลายฝ่ายที่ เอาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นในสังคมเนี่ยก็ถือว่าในความรู้สึกของผมในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายเนี่ย เขากำลังตรวจนะครับขีดเส้นใต้100 ครั้งไม่ใช่เรื่องตำหนิ ท่านทำดีอยู่แล้ว นะครับ แต่เราจะมาทำให้ สิ่งที่ผมที่ปรึกษา นะครับ ก็ทราบว่าข้อสั่งการใน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีมาหลายปีอย่างที่ท่านปลัดว่า แต่ตอนนี้เราอยากจะมาทำงาน แข่งกันหาต่างๆอะไรแล้วเนี่ย ถ้า มีการตรวจสอบอย่างเข้มแข็ง ประโยชน์สุขก็เกิดกับประชาชนนะครับ ก็ภาคเอกชนก็ทำไป ภาครัฐก็จะทำให้ ทำเนียบเนี่ยช่วยได้ ที่นี่สองเรื่องเนี่ยวัตถุประสงค์ผมคือนอกจากเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้ว ที่นี่จะเป็นศูนย์รับ ข้อมูลการกระทำทางอาชญากรรม แต่ท่านปัญหายาเสพติดท่านก็กำชับ ผมก็เลยถือว่าผมเป็นมือไม้ของท่านเนี่ย ผมก็จะเอาที่เนี่ยนะครับ เป็นที่เป็นสุข ที่นี่จะเป็นที่ที่พึ่งได้ช่วยได้นะครับ ผมได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นจากการที่ผมสืบค้นเองนะครับ มีฝ่ายกฎหมายที่เป็นจิตอาสา และผมกราบเรียนท่านว่าวันนี้เป็นเพียงนับหนึ่งนะครับท่านปลัดครับ ผมได้ขอความเมตตาจาก รัฐมนตรีที่เป็นเดี๋ยวเราจะจัดงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยทั้งหน่วยงานที่ มีระบบเทคโนโลยี ก็พร้อมที่จะมาเสริมให้ ได้ ข้างหน้านี่ อ๋อยื่นเหรออ๋อ นี่ท่านรองปลัด
ได้ครับหันมาทางนี้ครับ
ตามมา
มา
8 9 9 ป้ามีปัญหาอะไรครับ
9
อ๋อ วันนี้จะมาที่บ้าน หรือ มาบังคับคดี 3ก็23 พฤษภานะ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ด่วนเลย เดี๋ยวจะดูให้ นะ เดี๋ยวจะส่งคนไปดูเลยนะจะเอาทนาย
ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ผู้ใหญ่กำนันเขาก็ไม่ช่วยหนูมาตั้งแต่ทีแรกก็เป็นพวกเดียวกันหนูกล้าพูดได้เลยแม้หนูจะตายในนาทีนี้
อาสา
เพราะหนูชีวิตหนูมันไม่ไหวแล้วท่าน
ครับ
ครอบครัวหนู
ครับครับเดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วยครับ
ถูกบังคับทั้งหมด ขอบคุณมากค่ะท่าน
ช่วยครับช่วยครับช่วยครับ
ป้ามากี่ครั้งแล้วคะป้า
ช่วยครับ ช่วยครับ
ที่หนูน้ำตาไหลหนูมันไม่ไหว
ครับครับครับ
หนูหาที่พึ่งที่สุดท้าย ชีวิตของหนูเนี่ยหนูขอฝากมันด้วยเถอะ
เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้ ทำเนียบช่วยได้ทำเนียบช่วยได้
ป้ามาร้องกี่ครั้งนะคะป้า
เดี๋ยวท่านรองปลัดรับแล้ว
คะป้าขึ้นมาร้องที่ศูนย์นี้ทั้งหมดกี่ครั้งคะ
มาที่นี่8 ครั้งค่ะถ้านับถึงวันนี้ด้วยก็9 ครั้งวันนี้เราไม่ได้เขียนหนังสือที่ขึ้นมาที่นี่ ไปทั่วหมด เราไปทั่วหมดบอกตรงไปหมดมันไม่ กลัวไม่มีบ้านอยู่ กลัวไม่มีบ้านอยู่เราจะไปอยู่ตรงไหนกัน
ทำไมวันนี้ป้าตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งคะป้า
คือกลับไปบ้านเราไม่มีตังค่ารถพูดตรงๆเรายืมก็มา กลับไปเราต้องยืมตังค่ารถก็มาอีกมันตัดสินใจนอนกลางที่นี่ เมื่อวานนี้เขาก็ให้เขาช่วย จ่ายค่าโรงแรมให้ท่านเจ้าหน้าที่ที่นี่จ่ายค่าโรงแรมให้นอน งวดก่อนมาก็ไปนอนตากฝน ไม่มีที่นอนไม่มีตังค่าเช่าห้องอ่ะ
ใจเย็นครับ
คืนนี้เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาจ่ายค่าเช่าห้องให้
ท่านรองปลัดทราบแล้วนะแล้ว ผมรับทราบแล้ววันนี้ถือเป็นวันแรกนะครับที่ผมทำหน้าที่แล้วก็
กลัว
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยผม งานแรกของผมเล็งมาที่ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์116นะครับแล้วก็คิดว่า จะนำทุกปัญหานะครับ ระยะฉุกเฉิน นะครับแล้วก็ จะทำให้ก่อนนะครับป้านะครับ
แล้วทีนี้จะพูดให้ท่านฟังว่าที่บ้านน่ะเป็นหนี้สวนเราก็เข้าทำไม่ได้ เข้าไปแล้วก็โดนข้อหาบุกรุกเข้ามาประกาศไว้แล้วว่าก้าวเดียวก็โดนบุกรุกบ้านมาอยู่ในบริเวณอย่างเนี้ย ออกไปก็ที่ดินเขาที่เขาทำครอบครองไว้เนี่ยรอบบ้านหนูหมดหนูจะทำที่ไหน หนี้สินเขาก็เป็น ของสหกรณ์ล้านกว่า ของลงที่หนูเป็นหนี้เขาเองล้าน2 ล้านนะหนูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาอะหนูทำประโยชน์ไม่ได้อะ ต้นไม้ที่หนูปลูกไปเองต้นลำไยที่ปลูกไปเองหนูทำประโยชน์ไม่ได้บ่อน้ำสระน้ำหนูขุดเองทั้งหมดกู้ของเงินสหกรณ์มาทำที่ดินแปลงเนี่ย หนูทำให้ทุกแปลงบ้านที่หนูปลูกเอาไว้ที่เขาฟ้องไปที่ศาลตัดสินให้เขานั่นหนูก็ปลูกเอาไว้หนูบอกบ้านเลขที่ผู้ใหญ่ก็บอกให้หนูผู้ใหญ่ไม่ได้ร่วม เขาไม่ยอมให้
เออานะกำลังงานไปเดี๋ยว
ค่ะ ป้าคะ ป้าคะคนที่ป้าบอกว่ามี
จะดูแลให้
จ้า
อิทธิพลนี่คือเขามีอิทธิพลยังไงคะป้าที่มาฟ้องอะไรที่ป้าเนี่ยคือเขาบอกมีอิทธิพลเขาทำงานทำการอะไรคะ
เขา ตอนแรกอะเขาเป็นกกตก็ตอนนับคะแนนนี่แหละ ตั้งแต่สมัยใครนั่นยิ่งลักษณ์ใคร ไม่ใช่ ของรัฐบาลอะไรนี่นะ
มีกี่รายที่มีปัญหาเหมือนคุณป้า มีสองรายใช่ไหม
แล้วพอ ที่ฉันถามว่าอะไรนะ
เขาทำงานอะไร
เขา
ใหญ่ยังไง
คือพ่อตาเขาเป็นคนฟาร์มอยู่แถวจันทร์ พ่อตาของเขาเราไม่ได้ว่าเขานะแต่
เขามาไล่ที่เราเขาจะเอาที่ไปทำอะไรคะป้า
คนนี้เป็นคนฟ้องแต่ช่วงไหนมันเคลียร์กันหมด เขาสู้ไม่ได้หรอกทุกวันนี้พูดอย่างหยาบ
ป้าครับเชิญครับป้าครับเชิญทางนี้เลยครับ
รับเรื่องแล้วครับเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะ
ประสานงาน
ขอบคุณด้วยนะคะ
รายต่อไปนะ
ไม่ไปครับ
แต่ไม่ กระเป๋าขาวไอ้ เอาไม้มาด้วยไม้มาด้วย
เป็น
จากที่ดินจาก อันนั้นเจตนา คือจะไปติดตามการที่ ได้เข้าพื้นที่ใช้ประโยชน์ตั้งแต่ปี 25จนกระทั่งวันนี้
เป็นที่ดินอะไรครับ
เป็นที่ดินส่วนตัว จาก แล้วก็นี้จากฉบับ ทั้งหมดกี่ราย ทั้งหมดเรายื่นไป113รายแต่พิจารณามา60รายแต่ก็เข้าพื้นที่แล้ว แต่ตอนนี้60คนจับฉลากแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าพื้นที่ในการ
แล้วเหลือกี่คนครับ
เหลืออีก
ที่ยังไม่ได้เข้าพื้นที่
ก็หมดเลย ค่ะ แล้วก็ไปตามเรื่องที่จังหวัดสุพรรณจังหวัดสุพรรณบอกว่าส่งมาที่สสชที่กรุงเทพแล้วที่พหลโยธิน10เราก็ไปตามที่พหลโยธิน10ปรากฏว่าทางสุพรรณยังไม่ส่งเรื่องมาค่ะ เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาร้องเรียนที่นี่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผม
ขอให้ท่านช่วยเร่งรัดให้กับประชาชนด้วยนะคะ
รับครับ ครับ
ช่วยพวก
ครับ
ดิฉันหน่อยนะคะถือว่าสงสารค่ะ
ครับ ครับ
เพราะพวกฉันก็รุ่นสู่รุ่นมาแล้วค่ะ
ครับ
ตายไปไม่รู้กี่รุ่นแล้วพวกฉันก็รุ่นที่3ที่4แล้วจะให้รอไปถึงไหน
อยู่ที่นี่กี่ปีอ่ะที่มีปัญหาเนี่ย
10 ปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปี57อะค่ะ
ช่วยผู้ใหญ่ใจบุญช่วยมองชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
สงสารพวกเราด้วยนะคะเราวิ่งมาไม่รู้จะวิ่งยังไงแล้วค่ะวิ่งจนไม่มีอะไรจะวิ่งแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ช่วยพวกเราด้วยถือว่าสงสารเรานะคะ
ครับ ครับครับครับ
เราชาวบ้านตาดำๆไม่มีอะไร
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
จะพูดแล้วค่ะ
ครับให้กำลังใจครับ
ค่ะ
ครับ
เก้าเก้าเก้า
ครับ พร้อม เริ่มได้ไหม ครับ ตามที่ได้เรียน พี่น้องสื่อมวลชนเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เป็นวันทำงานของผม นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ใช่คนเก่าที่นี่ทำงานที่นี่มา6 เดือนแล้ว นะครับก็เห็น ป้ายศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล1111ที่สังกัดสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ผมได้รับมอบหมาย ให้มาถือเป็นเพื่อน กับข้าราชการในปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ดูเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ นะครับวันนี้ผมก็ถือโอกาส ทำงานทันทีครับ ก็ มารับฟัง สภาพ ปัญหาและความสำเร็จ ของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ว่า มีอะไรบ้างซึ่งก็เห็นใจครับในช่วงโควิดก็รับเรื่องเป็นแสนเรื่องปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ แต่ละปีก็จะมีประมาณ 60,000 กว่าเรื่อง นะครับก็เราเห็นว่าปัญหาต่างๆเนี่ย ดูเหมือน ทางศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยเหมือนเป็นบุรุษไปรษณีย์ นะครับในความรู้สึกของ ประชาชนคือมายื่นแล้วก็เรื่องหายไป ผมก็เลยมาวันนี้ก็คือ จะมาเสริมเติมเต็ม นะครับจะมาทำให้ศูนย์เนี่ยมีประสิทธิภาพ คือ รัฐบาลเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับ ผมเห็นว่า โดยข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลายครั้งแล้วอีกทั้งข้อสั่งการที่ท่านเดินทางไปตรวจภารกิจในต่างจังหวัดหลายครั้ง ผมก็ขอเป็นมือไม้ส่วนหนึ่งที่จะทำให้ศูนย์นี้ เป็นศูนย์ที่ภารกิจที่หนึ่งนอกจากรับเรื่องราวร้องทุกข์ ที่ ได้ทำมาหลายปีแล้วทุกท่านก็ทราบ ก็จะเป็นภารกิจอีกอย่างคือศูนย์รับ แจ้งเบาะแสการทุจริต และการประพฤติมิชอบในวงราชการ แล้วก็ เบาะแสเรื่องอาชญากรรมทุกประเภท บ่อนการพนันยาเสพติด นะครับเว็บพนัน หรือ การหลอกลวงทางสื่อโซเชียลต่างๆจนกระทั่งประชาชนจำนวนมากเนี่ยตกอยู่ในภาวะเป็นโรคซึมเศร้า นะครับเท่าที่ผมทราบมาถูกหลอกจนหมดตัวเลย ผมวันนี้นะครับ ก่อนเข้ารับตำแหน่งและเมื่อเข้ารับตำแหน่งเนี่ย ก็ได้ไปกราบขอความกรุณาขอความเมตตาจาก กระทรวงที่บังคับใช้กฎหมายกระทรวงที่อยู่ในฐานะที่จะบริการประชาชน มีเจ้ากระทรวง2รายตอบรับผมมีหน่วยงานราชการหลายรายที่ตอบรับผมจะมาบูรณาการแก้ปัญหาต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ แล้วก็จะมีการรายงานให้ประชาชนทราบ ว่าปัญหาเรื่องใดเนี่ยเราได้แก้ไขไปลุล่วงแล้วจะมีการจัดลำดับความสำคัญของปัญหานะครับปัญหาที่ เรื้อรังมานานแล้ว เราก็จะดูว่ามันติดขัดตรงไหน นะครับ ส่วนปัญหาอะไรที่แก้ได้ทันทีโดยเฉพาะในกรุงเทพตอนนี้นะครับปัญหาที่ผมทราบคือ เสียงดังเรื่องสถานบันเทิงเปิด รบกวน ที่พักอาศัยของประชาชน อย่างเวลานี้ที่หมอชิดเนี่ย ก็ มีหมอลำตั้งแต่ หัวค่ำยันตีหนึ่งครับ นะครับแล้วก็ใช้วิธีการหลีกเลี่ยง เอาลูกน้องมาเป็นเจ้าของ พอไปจับก็ปรับจับแล้วก็ปรับแต่หมอลำก็เปิดได้อยู่เป็นปีอย่างเงี้ยเป็นต้นครับแล้วก็รวมทั้งสถานบันเทิงต่างๆ คือผมเข้าใจเรื่อง ความเจริญเติบโตของบ้านเมือง บางทีคอนโดราคาแพงๆหลังละ20 30ห้องละ20 30 ล้าน แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆวันดีคืนดีสถานบันเทิงมาเปิด สั่นสะเทือนไปถึงชั้น6ชั้น7ชั้น8ชั้น9ก็ไม่รู้จะทำไงแก้ไขยังไงจับแล้วก็ปรับจับแล้วก็ปรับ ก็อยากให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ผมเรียนณที่นี้เลย เวลาจับเนี่ยเราก็สอบไปเลยว่าคนที่เป็นเจ้าของคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยตกลงมันเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า นะครับเจ้าของตัวจริงคือใครบางทีบางสถานบันเทิงเนี่ยลงทุนผมดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยประมาณ 20-30 ล้าน นะครับก็อันเนี้ยวันนี้นะครับ ปัญหาทั้งเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหาทั้งวันนี้ก็มีมายื่นเรื่อง การมีเจ้าหน้าที่รัฐ เรียกรับเงิน ในฐานะก็เป็นผู้รับเหมา ทั้งหมดเนี่ยผมก็จะแก้ปัญหาฉุกเฉินก่อน แล้วก็ได้คุยกับคณะทำงาน และวิธีการทั้งหมดเนี่ยนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ ภายใน30วัน ผมจะพอได้ไปปรึกษากับหน่วยงานหลายหน่วยงานแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเป็นรูปธรรมแล้วผมจะรีบแถลงทันทีภายใน30วัน ครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานให้เป็นไปตามที่ผมแถลงครับ
รัฐมนตรีครับทำไมถึงเปลี่ยนชื่อฮะต้องการลบภาพลุงตู่อะไรหรือเปล่า ศูนย์รัฐร้องทุกข์
เปลี่ยนชื่อตรงไหนอะ
มันทำเนียบ
เนี่ยช่วยได้
ก็เรียกชื่อได้
อ๋อผมมาจากใจครับผมอยากความรู้สึกให้เห็นว่าไม่ได้ไปมีเรื่องการเมืองนะครับไม่มีเรื่องการเมืองใดๆเลยผมพูดจากความรู้สึกว่า ทำเนียบต้องช่วยได้นะครับรัฐบาล ประกาศนโยบายหลายๆนโยบาย ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งขององค์คาพยพ ที่จะช่วยการทำงานของรัฐบาล ผมในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นมือไม้ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านมีความตั้งใจแก้ปัญหาสังคมทุกเรื่องโดยเฉพาะยาเสพติดยาบ้าที่ระบาดเนี่ยนะครับท่านก็ลงไปกำชับลงไปขันน็อตเรื่องเว็บพนันออนไลน์ท่านก็ไป ผมมาอยู่ตรงจุดนี้ผมทำอะไรได้อย่างจริงจังเข้มข้นและแข็งแรงเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนผมก็ทำครับไม่มีเรื่องการเมืองครับคำว่าทำเนียบช่วยได้นี่เป็นเรื่องที่ผมคิดมาจากหัวใจผมเองเลยครับ วิ่งรถเข้าวิ่งรถออกมา6 เดือนในฐานะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันสะดุดหัวใจครับ ไม่มีการเมืองสะดุดหัวใจ
มันมีหลายเรื่องที่คนได้รับความเดือดร้อนแล้วไปร้องทางภาคเอกชนมูลนิธินู่นนี่
นั่นนะคะเราจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้มันทำเหมือนอย่างนั้นได้ยังไง
ให้คนเชื่อมั่นได้ไง
คือสิ่งที่ภาคเอกชนทำอยู่แล้วผมก็ขอให้กำลังใจ ถือเป็นเรื่องดี เพราะเมื่อสักครู่นี้ผมก็พูดกับเพื่อนข้าราชการว่าเรื่องดีคืออะไรครับ เขาช่วยตรวจสอบการกระทำทางการบริหารราชการแผ่นดิน ช่วยตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐถือเป็นเรื่องดี แต่ในภาครัฐเองเนี่ย ก็ต้องทำงานแข่งกัน แล้วสุดท้ายผลประโยชน์ที่ได้รับมันตกกับประชาชนนะครับ
แต่ส่วนใหญ่คนที่ไปเขาบอกว่าคือเขาเร็วกว่านะในส่วนนั้นเร็วกว่าไม่มีขั้นตอนเยอะแยะเหมือนที่
ก็ อันนี้ ก็ได้เรียนกับท่านรองปลัดแล้วว่าระบบราชการบางอย่างติดระเบียบและทุกอย่างเขาก็ มันใช้อำนาจตามขอบของกฎหมายอย่างเช่นปัญหาแรกที่รับของคุณป้าเมื่อสักครู่นี้ มันก็เป็นเรื่องระหว่างเอกชนกับเอกชน นะครับเพราะผมเป็นนักกฎหมายผมฟังลึกผมดูรู้เลยว่าอันนี้เป็นเรื่องระหว่างเอกชนกับเอกชนแต่ผมก็จะหาวิธีแก้ไขยังไงแต่ถ้าเป็นปัญหาที่ประชาชนไม่ได้รับความ เป็นธรรม หรือความเดือดร้อนจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ผมเห็นว่าเท่าที่ผมนั่งอยู่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีหลายเรื่อง ข้อสั่งการก็ถือเป็นอำนาจของหัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน ผมก็จะนำข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมารับมาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมครับ เพราะข้อสั่งการนี่ถือเป็นข้อสั่งการของหัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน
หน่วยงานที่ รัฐมนตรีได้พูดไว้ว่าได้ขอความร่วมมือมาช่วยคือก่อนหน้านี้ก็มีนะคะหลายๆกระทรวงที่ส่งพนักงานส่งเจ้าหน้าที่มาที่นี่แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วก็กลับกระทรวงไป
คือ พอทราบปัญหา นะครับ ที่ท่านได้ถามมาเนี่ยพอทราบปัญหาเรื่อง เจ้าหน้าที่แต่ผมจะมีวิธีการใหม่ นะครับ จะมีวิธีการใหม่นะครับได้คิดวิธีไว้แล้วผมก็ถึงบอกว่าณวันนี้ผมมีจิตใจมุ่งมั่นทำงานตรงนี้แต่จะทำอย่างไรเนี่ยภายใน30วัน พี่น้องสื่อมวลชนจะเห็นอย่างเป็นรูปธรรม นะครับจะมีขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วเราก็จะมีเวลานี้ก็ได้เรียนกับท่าน รองปลัดและเรียนท่านปลัดสำนักนายกที่ท่านกรุณามาเล่าปัญหาให้ฟัง ก็จะมีโฆษก นะครับโฆษกของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย จะสื่อสารกับ พี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารกับสาธารณะว่าเราได้รับเรื่องอะไรไปอย่างน้อยเนี่ยนะครับ แน่นอน มันแก้ไม่ได้ 100% ใน วันนี้เดือนนี้ปีนี้แต่ต้องรู้ว่าปลายทางเนี่ย มันติดขัดอะไรเราก็จะมาเล่าสู่กันฟังและปัญหาที่ติดขัดนั้นน่ะก็จะได้ผมจะได้ไปกราบเรียนท่าน นายกรัฐมนตรี ที่ท่านเป็นหัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน ประสานสั่งการไปยังทุกหน่วยงานของรัฐครับผมขออนุญาตเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่จะทำปัญหาอย่างที่ได้กราบเรียนมาเนี่ยให้รู้ล่วง เพื่อให้เกิดความผาสุกของประชาชนครับ
ในฐานะเป็นถามเรื่องอื่นนะ ในฐานะเป็นมือกฎหมายรัฐบาลนะตอนนี้ถูกวิพากษ์คุณภูมิธรรมไปกินข้าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะรื้อคดีจำนำข้าวเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าฮะเหมือนฟอกขาวอะครับ
ได้คงไปสอบถามท่านภูมิธรรมนะครับ ก็รายละเอียดนะครับแต่ผมเอาจริงแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวของผมที่ผมพอรู้เรื่องโครงการรับจำนำข้าวอยู่บ้างเนี่ยอย่าไปคิดอะไรสลับซับซ้อนมากครับ มันก็เป็นเพียงว่า เราได้ตั้งข้อสงสัยมานานแล้วว่า ข้าว 4-5 ปีเนี่ยทำไมมันจะเป็นข้าวเน่า ข้าวเสีย ถึงกับไปขายเป็นอาหารสัตว์ ขายเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งการต้นทุนการทำเชื้อเพลิงเนี่ย มันไม่ควรเอาข้าวไปเผาอ่ะ นะครับแล้วก็ทำการอาหารสัตว์เนี่ย เราก็ตั้งข้อสงสัยมานานแล้วและได้รับเบาะแส พอสมควรแล้วว่าบรรดาผู้ที่ซื้อข้าว ไปนั้นนะเอาไปทำอะไร ขออนุญาตเป็นรูปคดีให้เพราะเวลานี้ได้มี ผู้ไปยื่นร้องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วนะครับในรูปคดีผมขออนุญาตว่า ไอ้ที่ซื้อข้าวไปเนี่ยนะครับไม่ได้ไปทำอาหารสัตว์ครับ
ท่านรัฐมนตรี
แต่ขอว่าเรามีแหล่งข่าวเรามีพยานหลักฐานตามควรแล้วเพราะนั้นสิ่งที่ท่านรองภูมิธรรมกรุณาไปดูเนี่ยท่านก็มีแค่พิสูจน์เชิงประจักษ์เท่านั้นน่ะว่าตกลงเนี่ยข้าว10 ปีแล้วเนี่ยเอารับประทานได้ไหมแล้วผมก็ทราบว่า เดี๋ยวก็ จะนำขายได้อีกนะนอกจากกินได้แล้วจะขายได้อีกนะครับเพราะนั้นก็คงมีแค่นี้ไม่ได้มีเรื่องการเมืองครับ
ในมุมมองเป็นนักกฎหมายนะครับมองคดีคุณยิ่งลักษณ์นี่เป็นคดีมีแรงจูงใจในการเมืองมาก
ผมว่าท่านรองภูมิธรรมทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งท่านดูแลเรื่องข้าว เรื่อง องค์การคลังสินค้ามากกว่าผมไม่มองเป็นเรื่องการเมืองเลยครับ
ไม่ใช่ในฐานะของฝ่ายนักกฎหมายครับมองคดีคุณยิ่งลักษณ์ที่ถูกปฏิบัติเนี่ยมีมูลเหตุคดีทางการเมืองหรือเปล่า
ผมว่าเอาเฉพาะ ปัญหาของ การไปตรวจข้าวที่โกดังที่สุรินทร์มากกว่าครับอย่าขออนุญาตอย่าไปเรื่องคดีความเลยครับครับ
ประเด็นดังกล่าวคือเงียบไปนานแล้วครับแล้วมันจุดติดในวันนี้ครับมันเพื่อจุดหมายอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เราก็ต้องคิดสิว่ารัฐบาลเนี่ย เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ยังไม่ถึงปีอ่ะ และเบาะแสเพิ่ง ทราบมาว่า โกดังเนี้ยจะเป็นเร่งรีบขายเป็นโกดังสุดท้ายอ่ะ ทำไมต้องรีบขายอ่ะเป็นโกดังสุดท้าย นะครับ มันเหมือนในแง่ของ ผมในฐานะผมเป็นนักกฎหมายผมว่ามันเหมือน จะทำลายพยานหลักฐานอะไรบางอย่าง นะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเรื่องนี้ไม่มีเรื่องการเมืองเลยนะมีแต่เรื่องที่เป็นเรื่องให้ประชาชน ถ้าข้าวดีข้าวขายได้เงินก็เข้ารัฐครับแค่นั้นเองครับไม่มีเรื่องการเมืองครับ ฮัลโหล ไหน โอเคเนาะ โอเคนะครับครับเดี๋ยว เขามีภารกิจเขาไปตรวจเยี่ยม
ตรวจเยี่ยมที่ไหนคะ
ไม่มีอะไรเนาะ
ครับครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
หมดเรื่องสูตรรับเรื่องทุกข์นะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
พรุ่งนี้
เรื่อยๆไป
พี่พิชิตแกขอโทษ ขอโทษนะคะ มาดิ